กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายธนกร ไชยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธร เขตสามพรรคเพื่อไทย ต่อ คำอภิปรายในเรื่องของ การแปรผมสงวนความเห็นแปรยติ ปรับลดงบประมาณในมาตราที่สิบสี่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ ผมมาดูวิสัยทัศน์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขียนว่าภาคเกษตรมั่งคั่ง เกษตรกรมั่งคั่ง ทรัพยากรเกษตรยั่งยืน ท่านครับณสภาพปัจจุบัน ผมภาวนาว่า ขอให้วิสัยทัศน์ของกระทรวงเกษตรเป็นตามนั้นจริงๆแต่ณปัจจุบัน สภาพมันตรงข้ามกัน เกษตรกรเรา มีความทุกข์ยากมีภาระหนี้สินมากมาย อันเป็นผลพวงมาจากการบริหารจัดการ ผมเชื่อมั่นว่า ในห่วงที่ผ่านมา ท่าน สมาชิกผู้มีเกียรติได้ให้ข้อคิดความเห็นในเรื่องของการ บริหารจัดการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อย่างมากมายเป็นประโยชน์ ผมเองเสนอปรับลด เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนตัวนั้นนะครับขออนุญาตเรียนว่า อยากจะให้ ทางรัฐบาลหางบประมาณมาเพิ่มเติมในส่วนของเกษตรกระทรวงเกษตรให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป ผมขออนุญาตเรียนว่า ในส่วนของความยากจนของพี่น้องประชาชนที่ทำการเกษตรนั้น เป็นข้อห่วงใย ที่นับวันจะทวีมากขึ้นณปัจจุบันเกษตรกรเรามีอายุหกสิบปีอย่างมากมาย และกำลังก้าวย่างเข้าสู่ ภาวะผู้สูงอายุ ขณะเดียวกันเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่จะมาทำการเกษตร นับวันก็จะลดน้อยลงไป ผมไม่แน่ใจว่า กระทรวงเกษตรได้วางแผนเรื่องนี้ไว้หรือไม่ กระทรวงเกษตรณปัจจุบันมีอายุร้อยกว่าปี นะครับเพราะว่า ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ท่านครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ความคาดหวังของพวกเรานั้นอยากจะเห็นประเทศไทยของเราเป็นครัวของโลก จริงๆแล้วเรามีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าว เรื่องปศุสัตว์ เรื่องการประมง เรามีครบหมด แต่ห่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเรามีปัญหามาก งบประมาณในปีนี้ของกระทรวงเกษตร สามหมื่น กว่าล้าน เกษตรกรซึ่งอยู่ในกลุ่มทั้งหมดร่วมสิบล้านครัวเรือน ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตร ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน ทั้งในส่วนที่เป็นส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และก็กองทุนต่างๆ กรมการข้าว ที่ถือว่าเป็นกรมที่มีความสำคัญมาก ในการที่จะผลิตพันธุ์ข้าว โดยเฉพาะยิ่ง ถือว่าข้าวหอมมะลิของบ้านเราเป็นสินค้าคุณภาพ แต่ณปัจจุบันเรากำลังเสียแชมป์ให้กับประเทศเวียดนาม ท่านทราบไหมครับท่านประธานครับ ประเทศเวียดนามณปัจจุบันผลิตข้าว ปลูกข้าวผลผลิต หนึ่งไร่ ต่อหนึ่งตัน ในขณะที่บ้านเรายังไม่ถึงขนาดนั้นเพียงครึ่งหนึ่ง เรื่องที่สองที่น่าเป็นห่วงมากในเรื่องของราคาพืชผลการเกษตร เรื่องข้าวนะครับ ในฤดูข้าวที่กำลังจะออกผลผลิตช่วง เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาที่กำลังจะถึงนี้ ราคาข้าว อาจจะตกต่ำลงมากกว่าปีนี้อีก เป็นผลพวงมาจากการที่เราส่งข้าวออกไปต่างประเทศไม่ได้ เรื่องที่สองนะครับ ที่เป็นห่วงมากในเรื่องการเกษตร แล้วก็พวกเราก็พูดมาทุกคน ก็คือเรื่อง น้ำ การบริหารจัดการน้ำ ในปีนี้ กรมชลประทานได้รับงบประมาณอยู่ประมาณสัก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณที่ได้รับของกระทรวง แต่ผมก็ยังเชื่อว่าไม่เพียงพอ นะครับ ถ้าหากว่าเราจับบริหารจัดการน้ำ ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด รัฐบาลเองต้องวางแผนในการบริหารจัดการน้ำในระยะยาว ให้เกิดขึ้น ทั้งระบบ ทั้งประเทศของเรา และอีกกรมหนึ่งที่ผมขออนุญาต กราบเรียนถึงก็คือ กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นกรมที่มีความสำคัญมาก แต่ว่างบประมาณที่ได้รับ เพียงพันกว่าล้าน เพราะฉะนั้น ผมอยากจะกราบเรียนว่างบประมาณที่ถูกตัดไปนี้ อยากจะให้มาเพิ่มกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เพราะว่าจะเป็นกรมที่ จะต้อง ช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องเกษตรกร เวลาเกษตรกร เกิดภาวะภัยแล้ง ก็จะเรียกร้อง มาให้ทำฝนหลวงนะครับ ซึ่ง เป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรของเรา กรมปศุสัตว์ ก็ถือว่าเป็นกรมที่มีความสำคัญในการที่จะส่งเสริมพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆ เหมือนอย่างสักครู่นี้ ท่านผู้มีเกียรติได้อภิปรายถึงเรื่องราคา วัวราคาควายที่กำลัง เป็นที่ต้องการของต่างประเทศ ถ้าหากว่าเรามีการปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์และส่งเสริมการปศุสัตว์อย่างจริงจัง ก็จะเป็นผลดีในการที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมห่วงใยมากก็คือเรื่องของการประมง ถึงแม้ว่าเราจะแก้ปัญหา การประมง ทางทะเลเราไปได้ในระดับหนึ่งขณะเดียวกันประมงที่อยู่ ตาม น้ำจืดนะครับตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆผมก็อยากจะให้ประมงจังหวัดของเราได้มีการนำเอาพันธุ์ปลาเหล่านั้นไปขยายผลไปแจกให้ชาวบ้านปล่อยในแหล่งน้ำเพื่อที่จะเป็นอาหารและเป็นตัวตัวที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรของเรา กรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งมีอยู่ในทุกจังหวัด ซึ่งก็ถือว่าเป็นกรมที่มีความสำคัญมากอีกกรมหนึ่งก็ควรที่จะได้รับงบประมาณเพิ่มเติมในส่วนของการที่จะมาพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆและหน่วยงานที่มีความสำคัญยิ่งในระดับสากลคือสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นหน่วยงานในการที่รับรองมาตรฐานต่างๆในการที่เราจะส่งไปขายต่างประเทศ ที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ข้อคิดความเห็นเสนอต่อท่านประธานเพื่อที่ฝากผ่านไปถึงรัฐบาลและการบริการขอบคุณมากครับ